คุณผู้ชมก็ไปติดตามเรื่องราวของเจนนี่รัชนกกันหน่อยนะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ช่วงนี้ณวินาทีนี้เนี่ยนะฮะก็คงหนีไม่พ้นเพลงใหม่ของพี่เปิ้ลไอรินนั่นเองครับคุณผู้ชมที่ออกมาแล้วเรียกได้ว่าใครฟังเกิน3รอบเนี่ยก็ติดหูกันไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้ใครติดตามผลงานของเปิ้ลไอรินมาเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเพลงดังนั่นก็คือเพลงมันนี่นั่นเองที่ร้องกันตามโอ้โหทั่วบ้านทั่วเมือง cover กันสนั่นหวั่นไหวนะครับคุณผู้ชมรอบนี้มาอีกแล้วครับคุณผู้ชมซึ่งหลายคนเนี่ยก็บอกว่าเพลงนี้เนี่ยอุ้ยคุ้นๆจังเลยดนตรีนะฮะโอ้แม่เปิ้ลบอกว่าแต่งเอง10นาทีเสร็จนะครับคุณผู้ชมแล้วเนื้อร้องเนี่ยบอกได้เลยว่าใครที่ไปฟังเกิน3รอบ4รอบเนี่ยจำกันได้อย่างแน่นอนนะล่าสุดครับคุณผู้ชมด้านนักร้องสาวอย่างเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยได้มีโอกาสเจอกับแม่เปิ้ลไอรินในรายการของอมรินทร์ทีวีเนี่ยนะฮะก็ได้มีการไหนลองร้องหน่อยสอนร้องหน่อยนะครับคุณผู้ชมทีนี้นะก็มีคนคอมเมนต์กันอย่างมากมายก่อนที่ก๊อตจิเนี่ยจะมีการเข้ามาแซวนะครับคุณผู้ชมซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นสีสันอย่างมากนั่นเองนะฮะแม่เปิ้ลไอรินเนี่ยก็มีการร้องเพลงใหม่ของตัวเองนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเจนนี่เองก็ร้องตามนะครับคุณผู้ชมไปทีละท่อนไปทีละท่อนตามคลิปวิดีโอคลิปนี้เลยนะฮะแล้วพอจบปุ๊บเนี่ยฮะคุณผู้ชมก็จีเองก็ได้มีการแซวขึ้นมาโอ้โหได้ว่าฮากันทั้งสตูดิโอเลยนะครับบอกว่าขอบคุณเปิ้ลไอรินนะครับที่มาร้องเพลงของเจนนี่รัชนกเท่านั้นแหละนะฮะก็ขำกันไม่น้อยเลยนะครับคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากจะฟังแล้วว่าเพลงใหม่ของเปิ้ลไอรินเนี่ยมันจะร้องยังไงลักษณะแบบไหนเหมือนมันนี่ก่อนหน้านี้หรือเปล่า Not Everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินรอบนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันหน่อยครับคุณผู้ชม
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้
จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้
I am independent.
I am independent.
ทรงพลังดังเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดเบรก
ทรงพลังดังเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดเบรก
โอ้โห ขอบคุณคุณเปิ้ลไอรินด้วยนะคะ ที่มา cover เพลงของเจนนี่ ไม่ใช่ อ๋อเพลงของคุณเปิ้ลไอรินเพลงใหม่เจอเลย เจอเลยเพลงใหม่แม่เปิ้ลบอกเลย
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้ I am independent ทรงพลังดังเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดเบรก